ชาวธาตุลมตุลกุมเมถุนความสัมพันธ์คนที่จบไปแล้ว หรือว่าไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ในช่วงเดือนเมษายนนี้ผมมองว่าคุณน่าจะยังมีภาวะของคนที่ยังสับสนอยู่เนาะเพราะว่าไพ่ความรู้สึกในใจเป็นไพ่สองดาบนะคะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความลังเลสองจิตสองใจหรือว่ายังตัดสินใจอะไรได้ไม่เด็ดขาดขนาดนั้น แต่ทีเนี้ย ว่ารู้สึกว่าคุณจะมีความนิ่งมากขึ้นนะคะ เพราะว่าไพ่พลังงานหลักของคุณเป็นไพ่หนึ่งเหรียญคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณพยายามจะเซตตัวเองให้ดูนิ่งที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน อาจจะเป็นเพราะว่าคุณพยายามปลุกความมั่นใจบางอย่างในตัวของคุณขึ้นมานะ เพราะว่าตำแหน่งในอดีตของคุณเป็นไพ่ควีนไม้เท้านะคะ เป็นไพ่ของคนที่รู้สึกว่าเราเองก็มีดีเหมือนกัน เราเองก็เก่งเหมือนกัน มีเสน่ห์เหมือนกัน ฉันเองก็หนึ่งในตองอูเหมือนกันนะอะไรประมาณนี้ แต่ทีเนี้ยการจัดการของควีนไม้เท้าของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะเลือกกำทุกอย่างเอาไว้ แล้วรู้สึกว่าฉันชนะ แต่บางคนเลือกที่จะปล่อยมันไป แล้วรู้สึกว่าไม่มีฉันก็ไม่ตายนะคะ อยู่ที่ว่าคุณจะจัดการกับสถานการณ์ของคุณยังไง แต่ว่าเป็นไพ่ควีนไม้เท้ามันจะเป็นลักษณะของการที่เรามีความมั่นใจอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ The Tower ค่ะ เลือกที่จะจบมันระเบิดมันทิ้งเลยหรือเปล่าเอ่ย บางท่านอาจจะสิ้นเยื่อขาดใยไปเลยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ ไพ่แต่สองขึ้นแปดดาบด้วยคือลาแล้ว ลาแล้วแก้วตานะคะ อาจจะเป็นการที่หนึ่งคือใครบางคนเขาถอยออกไปจากคุณ แล้วคุณก็รู้สึกว่าไปเลยอยากไปก็ไป ไม่มีก็ไม่ตายเหมือนกันเลือกที่จะปล่อยให้มันถล่มไปแบบนั้นเลยนะคะ ก็ไม่อะไรอาวรณ์คือถามว่านึกไหมก็คงจะนึกอยู่แหละค่ะ แต่ว่าอาจจะรู้สึกว่าเราเองก็เป็นของดีนะทำไมจะต้องไปตามขนาดนั้นก็เป็นไปได้เหมือนกัน หรือสองอาจจะเป็นตัวของเราเองนั่นแหละเลือกที่จะเป็นฝ่ายไปเองนะคะเพราะรู้สึกว่าเขาอาจจะไม่ได้อยากให้เราอยู่ขนาดนั้น หรือว่าอยู่ไปก็ไม่เติมเต็มในสิ่งที่เราต้องการ ก็เลือกที่จะระเบิดมันทิ้งแล้วก็ปล่อยมันไป อย่างที่ผมบอกแหละว่า ควีนถือไม้เท้ามันจะเป็นลักษณะของการที่ขึ้นสุดแล้วก็ลงสุดเนาะถ้าไม่พยายามจนสุดแขนสุดขาเพื่อที่จะรั้งเอาไว้ ก็อาจจะปล่อยไปเลยนะคะ ก็คือจบๆกันไปเลยก็เป็นไปได้เหมือนกัน แต่จากหน้าไพ่ผมมองว่าน่าจะเป็นอารมณ์ที่ระเบิดทุกอย่างทิ้งไป แล้วก็ตายกันทั้งหมดเลยนะคะ ทีนี้ณปัจจุบันนะคะ อย่างที่ผมบอกแล้วว่าคุณอาจจะมีความนิ่งมากขึ้น แต่ว่ารู้สึกว่าลึกๆของคุณก็อาจจะยังมีความลังเลสับสนบางอย่าง มีไพ่หกไม้เท้าเข้ามาด้วย เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการก้าวข้ามผ่านสถานการณ์ที่ยากลำบากและความยุ่งเหยิง และมาพร้อมกับไพ่ควีนดาบ ว่ารู้สึกว่าในช่วงนี้คุณพยายามจะสร้างเกราะป้องกันตัวเองขึ้นมานะคะ พยายามจะบอกกับตัวเองว่าเราไม่มีเราก็ไม่เป็นไร เหมือนเราไม่อยากให้อะไรก็แล้วแต่เข้ามาแล้วทำให้เราไปอยู่ในจุดที่เราอ่อนแอและอ่อนไหวเนาะ อืม เดี๋ยวขอนึกไม้หกไม้เท้าหน่อย หกไม้เท้าคืออะไรเอ่ย เด็กถือไม้เท้านะคะ สิบดาบ โอ้โห พรุนไปหมดเลยเนาะ เออ ว่ารู้สึกว่าชาวธาตุลมตุลกุมเมถุนน่าจะ น่าจะรู้สึกว่าเราเหนื่อยแล้วนะคะ กับการที่เราต้อง ต้องพยายามประคับประคองหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าถามว่าในช่วงนี้มีโอกาสว่าจะมีคนเข้ามาไหม คนเก่าหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยดูแล้วกันว่าเขารู้สึกไงกับคุณ แต่ทีเนี้ยในช่วงนี้อาจจะมีใครบางคนเขาชื่นชมในตัวของคุณนะคะ รู้สึกว่าคุณก็แน่เหมือนกัน อาจจะเป็นความเด็ดเดี่ยวของคุณที่คุณทำมาก็เป็นไปได้เนาะ เขาอาจจะรู้สึกว่าเขาอยากจะให้สถานการณ์มันดีขึ้นนะคะ เพราะว่าตัวเขาเองก็รู้สึกว่ามันก็ยับเยินเหมือนกันเป็นไพ่สิบดาบ บางท่านอาจจะมีปัญหาบางอย่างที่เรื้อรังมานานนะคะ อาจจะสะสมที่เล็กน้อยจนค่าอิ่มตัว หรือบางท่านอาจจะทีเดียวสิบดาบแล้วนอนนิ่งสงบนิ่งกันไป บางท่านอาจจะมีโอกาสมีการบล็อกการปิดกั้นการปิดใจกันเกิดขึ้นนะคะ อาจจะไม่ใช่ทางโซเชียลอย่างเดียว แต่อาจจะเป็นทางความรู้สึกก็ได้เนาะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาในตอนนี้รู้สึกไงกับคุณนะคะ เขาคนนั้นคนที่ชาวธาตุลมตุลกุมเมถุนคิดถึงอยู่รู้สึกไงกับชาวธาตุลมตุลกุมเมถุนเอ่ย เก้าดาบดูเครียดนะคะ ดูยังไม่ปล่อยวางเท่าไหร่ คิงถือดาบด้วย โอ้โห ความสัมพันธ์นี้ขิงก็ราคาก็แรงใช่ไหม หลายท่านเป็นความสัมพันธ์ที่มีการใช้คำพูดในการฟาดฟันซึ่งกันและกันนะคะ ซึ่งการใช้คำพูดเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่คำหยาบ อาจจะไม่ได้เป็นคำแรงก็ได้ แต่อาจจะเป็นคำพูดน้อยๆ แต่ก็เสียดแทงหัวใจอย่างแรงได้เหมือนกันนะคะ แล้วคนคนนี้ก็เป็นคนไม่ธรรมดาด้วยนะคะ เป็นประเภทที่แบบ พูดน้อยแต่ต่อยหนักมากนะคะ เวลาที่พูดออกมาคำคือถ้าไม่พูดก็ไม่พูดเลยนะคะ แต่ถ้าพูดออกมาก็คือ ตายได้เลยเหมือนกันนะคะคำพูดของเขาเนาะ เขารู้สึกไงกับคุณก็ยังเอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะคะ ไม่ว่าคุณกับเขาจะจบกันหรือว่าห่างกันด้วยเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ เขายังเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะ แข็งนอกแต่อ่อนข้างในนะคะ พยายามไม่แสดงความอ่อนไหวออกมามากนักนะ อาจจะดูเย็นชาดูเพิกเฉย หวานมองว่าเขาน่าจะมีความน้อยใจคุณอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะ ชาวธาตุลม เพราะเป็นไพ่แปดถ้วยนะเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการถอยออกไป เพราะรู้สึกว่ามันมีบางอย่างไม่เติมเต็มหัวใจหรือว่าไม่อยากให้อยู่หรือเปล่าก็เลยไปนะคะ อาจจะเป็นความรู้สึกเหมือนเออคุณไม่ได้ต้อนรับเขาขนาดนั้น แต่ทีนี้ไม่ว่าคุณจะไปหรือเป็นเขาไปก็แล้วแต่หวานมองว่าเขายังย้ำคิดย้ำทำอยู่กับเรื่องนี้นะคะ บางท่านเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่รู้ว่าบทสรุปใครผิดณตอนนั้นณตอนที่เกิดเรื่องอาจจะเป็นการที่ต่างคนต่างโยนความผิดให้อีกฝ่ายหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เริ่มนึกแล้วว่าเออหรือเป็นฉันที่ผิดกันแน่นะอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้ เพราะไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่คิงไม้เท้าเหมือนเขาก็ยังจับตาดูคุณอยู่แล้วก็ยังไม่ปล่อยวางไปไหนนะคะ อ่ะเขารู้สึกไงกับชาวธาตุลมอีกเอ่ย เด็กถือดาบยังเฝ้าคอยสังเกตการคุณอยู่นะ จริงๆอยากคุยกับคุณอยู่นะคะ เวลาที่คุณเงียบไปเลยหายไปเลยเขาเองก็ว้าวุ่นใจหนักเหมือนกัน ไม่รู้ว่าจะยังกลับมาไหมจะเอายังไงกันแน่นะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะมีคนเข้ามาหรือมีใครก็แล้วแต่เขาก็ยังรู้สึกว่าคุณก็ยังเป็นคนที่เขายังไม่สามารถจะปล่อยได้ ถึงแม้ความสัมพันธ์นี้จะมีความยับเยินย่ำแย่หรือพังพินาศแค่ไหนก็แล้วแต่ ก็ยังต้องการความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะเป็นไพ่ฮาลาแฟนด้วย เขาดูใจเย็นขึ้นนะ ถ้าก่อนหน้านี้เขาก็เป็นฟืนเป็นไฟเหมือนกันผมมองว่าในช่วงนี้เขาใจเย็นขึ้นนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกเหมือน ยังอยากจะไปต่อคุณอยู่นะคะยังยังมีความสนใจในความสัมพันธ์นี้เนาะ เออไพ่ใต้สำรับขึ้นเจ็ดดาบนะคะดูมีความละล้าละลัง อันนี้การันตีไม่ได้นะว่าเขาอยู่คนเดียวหรือเปล่าเพราะว่าจากหน้าไพ่เป็นไปได้แต่ไม่ใช่ทุกความสัมพันธ์ที่จะเป็นนะคะเขาอาจจะไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยวเดียวดายอาจจะมีคุยบ้างมีคนอื่นอยู่รอบๆตัวบ้างเป็นไปได้เหมือนกันเพราะไพ่ขึ้นมาว่าเขาก็อาจจะไม่ได้อยู่คนเดียวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอกแหละนี่คือการอ่านทั่วไปนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะใช่ก็ได้หรืออาจจะไม่ใช่ของคุณก็ได้เหมือนกันเนาะอืม อ่ะแล้วเขาจะทำไงต่อไปกับความสัมพันธ์นี้เอ่ย แปดเหรียญค่ะเขาเคยทำยังไงเขาก็จะทำแบบนั้นนะคะ แล้วแต่แล้วแต่ความสัมพันธ์ของแต่ละคนแต่ถ้าจากหน้าไพ่ในวันนี้ผมมองว่าเขาจะนั่งเฉยๆนะ อืมเพราะว่าคุณน่าจะพยายามทำตัวตามปกตินั่นแหละค่ะพอคุณทำตัวตามปกติ เขาก็น่าจะรู้สึกว่าเขาอ่านคุณไม่ออกนะคะเขาจะเหมือนคนที่เฝ้าคอยสังเกตการจับตาดูคุณอาจจะไม่ได้ลุกขึ้นมาทำอะไรมากมาย แต่ว่ารู้สึกว่าเขาอยากคุยด้วยนะอยากคุยด้วยแล้วก็อยากที่จะเลี้ยงความสัมพันธ์ต่อไปนะคะน่าจะกำลังนึกอยู่มั้งว่าจะทำยังไงให้คุณได้กลับมาอยู่ตรงนี้อืมแต่เป็นลักษณะของการที่อยากให้คุณเป็นฝ่ายง้อเขาเองมากกว่านะคะชาวธาตุลมตุลกุมเมถุนไพ่แต่สองขึ้นสิบไม้เท้าดูหนักอกหนักใจอยู่นะคะอืมจะทำอะไรหรือเปล่าเราไม่เห็นการทำอะไรนะน่าจะเป็นการคิดมากกว่าว่าจะทำยังไงเพื่อให้คุณกลับมาอยู่ตรงนี้ ในลักษณะของการที่คุณกลับมาเองนะคะอ่ะแนวโน้มความสัมพันธ์หน่อยว่าในช่วงเมษายนนี้จะเป็นยังไงบ้างเอ่ย Magician นะคะ มีการใช้กลยุทธ์เกิดขึ้นนะคะไม่คุณใช้ก็เขาใช้สถานการณ์ในช่วงเดือนนี้ ยากลำบากแน่นอนค่ะ Empress โอ้ ห้าไม้เท้านะคะ Hangman The World นะคะโอเคสิบไม้เท้าอีกแล้วนะคะดูจะยากลำบากไปหมดเลยนะคะในช่วงเดือนนี้เนาะ หวานมองว่าสถานการณ์ของเขาหรือคุณนะคะแนวโน้มความสัมพันธ์ เป็นไพ่ Magician นะคะยังตัดกันไม่ขาดหรอกยังมีความวนๆเวียนๆยังมีภารกิจที่ต้องรับผิดชอบอะไรบางอย่างร่วมกันอยู่นะคะ อาจจะเป็นการใช้ทุกกลยุทธ์ที่มีเพื่อให้ความสัมพันธ์นี้มันยังวนเวียนซึ่งกันและกันต่อไปจริงๆมีไพ่ The Empress ด้วยเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการที่อยู่ดีๆคุณงามความดีที่เคยเลือนหายไปก็ถูกปลุกขึ้นมาหรือใครบางคนอาจจะอยากทำตัวให้ดีขึ้นในช่วงนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันแต่ว่ามันยังมีไพ่ห้าไม้เท้าอยู่นะคะ ถ้าไม่ได้ทะเลาะกันอย่างจริงจังอาจจะเป็นสงครามเงียบสงครามประสาทสงครามที่เกิดขึ้นในหัวใจของใครบางคนหรือทั้งคู่เลยก็เป็นไปได้เนาะมันอาจจะมีความว้าวุ่นเกิดขึ้นนะคะเป็นไพ่ Hangman แล้วก็ The World บางสิ่งบางอย่างอาจจะทำให้รู้สึกว่ามันยากเกินไปนะคะ แล้วก็รู้สึกเหมือนทำอะไรไม่ได้ รู้ทุกอย่างเข้าใจทุกอย่างแต่ว่าก็ยังไม่สามารถจะลงมาจัดการหรือแก้ไขปัญหาใดๆได้นะคะ หลายคนในช่วงนี้อาจจะเป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่ยังหมุนรอบวงโคจรของกันและกัน แต่ก็อาจจะเป็นลักษณะของการที่ต่างคนต่างอยู่อยู่ก็เป็นไปได้ เพราะเป็นไพ่ The World นะคะ เหมือนเราก็มีโลกของเรา แล้วเขาก็อาจจะอยู่ในโลกของเขานะคะ หรืออาจจะเป็นช่วงเวลาที่ได้จูนกันได้คุยกัน แต่ก็ยังรู้สึกเหมือนยังมีโลกคนละใบที่ยังไม่สามารถจะเข้าใจกันได้อย่างถ่องแท้สักทีก็เป็นไปได้เหมือนกัน ทีนี้คำแนะนำหน่อยละกันเนาะว่าไพ่อยากแนะนำอะไรบ้างเอ่ย แต่จากหน้าไพ่ที่เห็นผมมองว่าเขาอยากกลับมานะคะ อยากคุยอยากให้บรรยากาศมัน ยังสามารถเดินต่อไปได้ แต่ยังไม่ทำอะไรนะ To love นะคะ บางท่านเป็นความสัมพันธ์ที่ดูจะเหนื่อยนะ คือผมมองว่าหลายท่านเป็นความสัมพันธ์ที่รู้จักกันค่อนข้างชัดเจนนะคะ อาจจะอยู่ด้วยกันมานานแล้วก็ได้ แล้วปัญหามันก็ค่อนข้างเรื้อรัง รู้สึกแย่แต่ก็ตัดไม่ขาดนะคะ บางทีอาจจะมีอะไรบางอย่างตามพื้นดวงที่ส่งผลกันอยู่ก็ได้ เช่นเราอาจจะแพ้ทางเขา เขาอาจจะแพ้ทางเรา หรือมีอะไรบางอย่างเชื่อมโยงกันในตามพื้นดวงนะคะ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน มีไพ่ True Love นะอย่างที่ผมบอกแหละว่า ในพื้นดวงมันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่เนาะ อย่างเช่นคุณอาจจะเป็นดวงคู่ยาก แล้วเขาก็เป็นดวงคู่ยาก ต่างคนต่างยากมาเจอกันก็เลยยิ่งยากไปใหญ่ ตีกันทุกวัน ทะเลาะกันทุกวัน มีปัญหากันทุกวัน แต่ มันก็ดันไปต่อกันได้อย่างเงี้ยค่ะ อาจจะห่างกันไปแล้วก็กลับมาหายกันไปแล้วก็กลับมาทุกครั้งที่กลับมามันก็ต่อกันได้ติด อาจจะเพราะว่ายากทั้งคู่ มันก็เลยทุกครั้งที่มันต้องอยู่ด้วยกันมันก็เลยไม่ได้ง่าย แต่ว่ามันก็ตัดกันไม่ได้นะคะ บางคนอาจจะมีพื้นดวงแบบนั้น อาจจะลองเช็คดูเนาะว่าพื้นดวงของเราและเขาเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้มีโปรอยู่นะ เดี๋ยวจะมีบอกโปรในช่วงท้ายด้วยนะคะ โอ้ หลายคนปรารถนารักแท้นะคะ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกเจ็บปวดหัวใจเหลือเกิน เพราะว่าความสัมพันธ์นี้ทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจเลยนะคะ ความสนุกหายไป passion ก็หายไปในช่วงเวลาที่ความกังวลใจมันเข้ามาครอบงำเนาะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ที่ดีคือความเชื่อใจซึ่งกันและกันนะคะ ความเชื่อมั่น อาจจะเป็นการเชื่อมั่นในตัวเองก่อนก็ได้ว่าเราก็มีดีเหมือนกัน สมควรที่จะได้รับความรักที่ดีเหมือนกัน มันจะได้ทำให้เรารู้สึกว่าไม่ต้องไประมัดระวังอะไรมากมายขนาดนั้น คือ คือถ้าเรารู้สึกว่าเรามีดีอะ เราก็จะรู้สึกว่าไม่มีเขาเราก็ไม่ตายนึกออกไหม เออ พอวันใดวันหนึ่งที่มันจะมีอะไรบางอย่างเปลี่ยนไป เรายังรู้สึกว่าเราก็ยังเป็นของมีค่าสำหรับตัวเองอยู่นะคะ อืม ไพ่ก็สมเป็นไพ่ friendship นะคะ จริงๆแล้วผมมองว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันยังมีความปรารถนาดีซึ่งกันและกันแหละ ถึงแม้ว่าวันนี้สถานการณ์จะเป็นยังไงก็แล้วแต่ อาจจะยังมีความรู้สึกเหมือนยังอยากให้อีกฝั่งหนึ่งได้เจอกับเรื่องดีๆอยู่นะคะ อืม รักตัวเองด้วยนะ ชาวธาตุลมตุลกุมเมถุน นะคะ แล้วก็ ปลอดภัยค่ะ ความสัมพันธ์ที่ปลอดภัยมันต้องเริ่มจากการที่เรารู้สึกเชื่อมั่นแล้วก็มีความรักตัวเองเนาะ แล้วก็อย่าไประมัดระวังอะไรมากจนเกินไปนะคะ บางทีการที่เราพยายามเปิดสวิตช์สัญญาณเตือนตลอดเวลา ก็อาจจะทำให้ตัวของเราเองไม่เป็นสุขเลยนะคะ ความสัมพันธ์มันก็เหมือนกับการเดินไปในเส้นทางอะค่ะ ระหว่างทางอาจจะมีดอกไม้เป็นทุ่งลาเวนเดอร์นะคะ แต่ว่า ถ้าเราไม่ได้โฟกัสข้างทางเลย เราโฟกัสแต่พื้น เพราะเรากลัวว่ามันจะมีหลุม มีบ่อ มีก้อนหิน มีอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เราต้องตกลงไปเสียอกเสียใจ เราก็อาจจะพลาดบรรยากาศรอบๆตัวของเราไปเลยก็เป็นไปได้เหมือนกัน คือเราจะไม่ระมัดระวังเลย มันก็คงจะเป็นไปไม่ได้หรอก เพราะว่าหลายคนก็คงรู้สึกเหมือนถ้าฉันเจ็บมาแล้วฉันจะโทษใครได้ละอะไรเงี้ย คือจริงๆแล้วหวานรู้สึกว่าจากประสบการณ์ตัวเองด้วยนะ การที่เราระมัดระวังอะ กับการที่เราไม่ระวังอะ ยังไงมันก็เจ็บ แต่มันอาจจะเจ็บต่างกัน ตรงที่ว่าพอเราระวังอะ เหมือนเราเตรียมใจมา แต่ถ้าเราไม่ระวังอะ เราจะเอ๋อไปแป๊บหนึ่งนะคะ แต่ถ้าถามว่าเสียใจเหมือนกันไหม เสียใจเหมือนกัน บางอย่างเราล้อมกรอบเอาไว้เต็มที่ ถ้ามันจะมีปัญหามันก็คือมีปัญหาแหละ เพราะฉะนั้นน่ะ อย่าเอาแต่โฟกัสแต่สิ่งที่ทำให้เราเป็นทุกข์นะคะ พยายามมองเห็นความสุขรอบๆตัว แล้วใช้ชีวิตที่มีความสุข ตราบใดที่เรายังจะต้องหายใจต่อ ยังใช้ชีวิตต่อ อย่าอยู่ด้วยความรู้สึกเหมือน หายใจไปวันๆ อยู่กับความทุกข์ขมขื่นจิตใจ คือมันไม่ได้ช่วยอะไรอ่ะ มันไม่ได้ทำให้สถานการณ์มันดีขึ้น มันมีแต่ทำให้เราหดหู่ลงไปเรื่อยๆ ทุกครั้งเวลาที่เสียใจหรือมีปัญหาพยายามบอกตัวเองว่าเดี๋ยวมันก็จะผ่านไป มันอาจจะนานสักหน่อย แต่ว่ามันจะไม่อยู่อย่างนี้ตลอดทั้งชีวิตแน่นอน ถ้าคุณไม่ได้พยายามกอดมันเอาไว้นะคะ อย่างที่บอกเคยพูดหลายครั้งว่าพื้นดวงของทุกคนมันจะขึ้นขึ้นแล้วมันก็จะลงลงแล้วแต่คน บางคนขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงก็อาจจะสนุกสนานกันไปนะคะ เหมือนขึ้นรถไฟเหาะ แต่ว่าบางคนก็อาจจะขึ้นนานหน่อย หรือบางคนอาจจะลงนานหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ไม่มีใครอยู่แบบนี้ตลอดไป หรือไม่มีใครขึ้นทางชาติ หรือว่าลงทางชาติแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนจะมีพื้นดวงที่ขึ้นแล้วก็ลงอาจจะสลับกันไป หรืออาจจะมีช่วงเวลาที่ยากลำบากบ้าง แต่เดี๋ยวสักพักมันก็จะมีช่วงที่ดีสำหรับคุณเหมือนกันเพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้นะคะ โอเคค่ะทุกคนเรื่องราวสอบฟังกันได้นะ เป็นการอ่านทั่วไปนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ แล้วถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย แล้วก็ขอแอบบอกโปรนิดนึงนะคะ ตอนนี้ Nineteen Tarot สิบเก้า มีจัดโปรอยู่นะ เป็นโปรของชาร์ตพื้นชีวิตบวกกับไพ่ทาโร่นะคะ ให้คุณได้อัปเดตดวงชะตาของคุณก็คือดูว่าพื้นดวงของคุณเป็นยังไงนะคะ หา จี พี เอส ของคุณให้เจอเพื่อที่คุณจะได้รู้ว่าคุณควรจะต้องทำอะไร ตอนนี้คุณควรโฟกัสอะไร หรือตอนนี้คุณควรจะต้องระมัดระวังอะไรเนาะ หรือว่าถ้าคุณมีใครสักคนหนึ่งที่คุณอยากจะรู้ว่าคุณกับเขามีความเป็นไปได้บ้างไหม เข้ากันได้หรือเปล่า เรามีดวงแพ้ทางเขาบ้างไหม ก็สามารถมาเช็คได้นะคะ แล้วก็ถามอารมณ์ถามความรู้สึกของเขาในรูปแบบของไพ่ทาโร่ได้เลยเนาะ ถ้าใครสนใจก็สามารถกดลิงก์ข้างล่างนี้นะคะ ที่หวานแนบเอาไว้ในการดูดวงส่วนตัวก็เข้ามาดูรายละเอียดกันก่อนก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนเรื่องราวสอบฟังกันได้นะ เป็นการอ่านทั่วไปนะคะ ก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะอาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย